มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องละลายกะปิก่อนครับ มันถึงจะได้ครับ เพราะว่ากะปิมันต้องการละลายกับน้ำครับ ผมเตรียมน้ำมาแล้วครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้ช่องแบบของกร channel จะพาพี่น้องมาฉีดพ่นฮอร์โมนให้ข้าวครับ ข้าวใกล้จะตั้งท้องแล้วครับ กำลังเร่งงามให้มันครับ คือจะมาใส่ฮอร์โมนแบบประหยัดครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าเราจะใส่หยังแหน่เป็นฮอร์โมนเร่งในมื้อนี้ครับ สูตรประหยัดอีหลีครับ ใส่แล้วได้ผลจริงครับ มาเบิ่งเลยครับ วัตถุดิบเราจะใส่ในมื้อนี้ครับ นี่ครับคือตัวแรกนี่คือนี่ครับ ขวดที่ตั้งบนใหญ่นี่ครับ คือน้ำโค้กที่เฮากินแล้วครับนี่ กินบ่เบิดก็เลยเอามาใส่ครับ เพื่อว่าจะเอามาทำเป็นฮอร์โมนเร่งข้าวครับ ให้ข้าวงาม แล้วก็เร่งแป้งครับ เพื่อว่าให้ได้เม็ดเต็ม เม็ดดก ฮวงใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับ คือส่วนผสมของผงชูรสนะครับ โซเดียมกลูตาเมต ที่แน่ๆเนี่ย มันใส่ได้ดีอยู่แล้วครับ สำหรับผงชูรส ใส่ได้กับพืชผักทุกชนิดได้เบิดครับ บ่มีเป็นอันตรายต่อพืชผักเฮาครับ ข้าวน้ำได้เบิดครับ นี่ครับคือกะปิครับนี่ กะปิคือ เปลือกกุ้งที่เขาทำมาจากกุ้งครับ เป็นปุ๋ยชั้นยอดอีกครับ คือตัวนี้นี่เขาสกัดมาเป็นปุ๋ยเนี่ย แบบไคโตซานนี่แพงครับ ลิตรหนึ่ง 400-500 ครับ 500 600 นี่แค่ 15 บาทครับนี่ ใส่ได้อยู่หลายเทื่ออยู่ครับนี่ ฉีดพ่น ชูรสนี่ก็บ่แพงหรอกครับ ใส่ได้ดีคือกันครับ ประหยัดกับประหยัด เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำนำกันเลยครับ ว่าเราจะทำกันจั่งใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องละลายกะปิก่อนครับ มันถึงจะได้ครับ เพราะว่ากะปิมันต้องการละลายกับน้ำครับ ผมเตรียมน้ำมาแล้วครับ ที่นี่ 15 บาทครับ มันประหยัดอีหลีเลยครับ ใส่เลย เอาแค่นี้แหละครับ บ่หลายดอก คือน้ำนี่ผมเติมไปแล้ว ครึ่งถังครับนี่ เติมไปครึ่งถัง กะปิกับเอาแค่บ่ถึงช้อนหรอกครับ ละลายน้ำก่อนครับ กะปิมันละลายน้ำยากอยู่แล้วครับ เราต้องใส่มือละลาย เป็นปุ๋ยชั้นยอดครับ ประหยัดครับ ประหยัดครับ ปุกหนึ่งนี่ใช้ได้อยู่สักสามสี่เทื่อครับ ปุกละ 15 บาท ดีกว่าเราจะซื้อฮอร์โมน ฮอร์โมนลิตรละ 600 700 ครับ ผสมเข้ากันกับผงชูรสครับ ผงชูรสก็ที่เรากินอยู่บ้านนะครับ สองช้อนพอครับ พอแล้ว สองช้อน คนให้เข้ากันครับ ครับ นี่คือพระเอกของงานในมื้อนี้ครับ น้ำอัดลมนี่ก็กินแล้วครับ กินบ่เบิด ก็เลยเอามาใส่เป็นปุ๋ยฮอร์โมน เอาแค่แก้วนี่แหละครับ แก้วบ่ใหญ่หรอกครับนี่ น่าจะบ่ถึงครึ่งขวดน้อยหรอกครับ ครับ สำหรับน้ำอัดลมครับ ลองเอาไปใส่ลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง เทื่อมันดี ถ้ามันดีแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ เดี๋ยวใส่ถังพ่นครับ เทลงไปในถังกันเลยครับ นี่คือส่วนกะปิผสมกับผงชูรสครับ เทลงไปในถังคือกันครับ เดี๋ยวจั่งมาฉีดพ่นไปนำกันครับ ครับ เติมน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ครับ นี่ครับ มันจะเป็นสีนี่ครับ สีขุ่นๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำกะปิครับ ผสมเข้ากันแล้วกับผงชูรสกับน้ำอัดลมครับ นะครับ ส่วนประกอบของเฮา เดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้แหละครับ กำลังเอาขึ้นใส่บ่าก่อนครับ เบิ่งไปนำกันครับ สำหรับการฉีดพ่นให้ฉีดยามมื้อแลงนะครับ มันจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นยามกลางเว็นมัน เดี๋ยวมันฮ้อนครับ บ่แม่นหยังดอก มันฮ้อน ฮ้อนเจ้าของนะครับ ฉีดยามมื้อแลงดีที่สุด ไปฉีดกันเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวมันกำลังงามครับ แต่มันฝนบ่เป็นท่าครับ ฝนบ่ดี น้ำก็บ่ค่อยมีดอก แต่ว่ามีอยู่ คือหม่องบ่มีน้ำก็ฉีดได้ครับ บ่คือปุ๋ยเลย ปุ๋ยนั่นยังว่าถ้าใส่บ่มีน้ำมันอยากตายครับ แต่ว่าตัวนี้บ่มีปัญหาครับ ฉีดพ่นได้เบิดครับ ไปฉีดพ่นกันเลยครับ ฮอร์โมนครับ สามพลัง น้ำอัดลม ผสมผงชูรส กะปิครับ สามอย่าง ดีอีกแบบหนึ่งครับ ฉีดพ่น 100 เปอร์เซ็นต์ ฉีดได้ทุกชนิดครับ พืช เร่งงาม เร่งผล เร่งทุกอย่างละ ให้มันงาม ถ้าข้าวงามแล้ว เมล็ดตามมาเลยนะครับ เมล็ดดก รวงใหญ่ เม็ดเต็ม บ่มีเม็ดลีบครับ ประหยัดก็ประหยัดครับ ลงทุนแค่บ่กี่บาทครับ ถังพ่นถังหนึ่งนี่บ่ถึง 20 บาทหรอกครับ ลงทุน แต่ว่าผลผลิตที่ได้มาคุ้มครับ นี่คือทดลองมาแล้วครับ บ่แม่นว่าจะมาแสดงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะครับ คือเฮาทำการทดลองมาก่อนนะครับ คือได้รับข้อมูลมาจากผู้อื่นเพิ่นนะครับ เฮาก็มาทำลองเบิ่ง มันก็ดีอยู่ครับ เลยมาทำให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อครับ เพราะว่ามันจะมีฮอร์โมนอยู่ในผงชูรสนี่ครับ พอแฮงนะครับ แถมครับ กะปิตื่มอีกครับ แฮงยิ่งแรงกว่าเก่าครับ ตื่มด้วยโคกอีก สุดยอดเลยครับ สำหรับฮอร์โมนในมื้อนี้ครับ ถ้าบ่ดีอีหลีบ่กล้ามาฉีดข้าวเจ้าของดอกครับ ถ้ามันสิตายบ่กล้ามาฉีดให้เบิ่งดอกครับ พี่น้อง ข้าวเจ้าของบ่แม่นข้าวผู้อื่นครับนี่ จั่งว่ามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับการฉีดพ่นครับ พี่น้องลองพิจารณาเอาไปใช้ลองเบิ่งเด้อครับ สำหรับการฉีดพ่นในมื้อนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ครับ เปิดใจลองใช้เบิ่งเด้อครับ แค่สามอย่างเท่านั้นครับ มีน้ำโค้กกับผงชูรส กะปิครับ น้ำโค้กแก้วหนึ่ง แก้วบ่ใหญ่ครับ แล้วก็ผงชูรส 2 ช้อนครับ กะปิช้อนหนึ่งครับ เท่านั้นครับ ใช้ได้ผลอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าจะหาเรื่องเล่าที่ดีมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ